สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กีวีมันงานใหญ่ครับ
อันนี้ข้าวยังลูก
อืมได้
ข้าวอะไรนานี้นาใหญ่ข้าวอะไรเนี่ย
งาใหญ่เข้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว โอ้ ออกรวงสวยงาม
นาพูดว่าเขาเจอ
สวยงามมากข้าวโตแล้ว
ความเดินตอนที่แล้วเราเอารถไปซ่อมนะครับก็เลยได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเทนะครับ
นี่นาที่เราหว่านเนี่ยสวยแล้วเนี่ย ที่เรามาหว่าน ล้มด้วย น้ำยังมีอยู่เลย น้ำยังเหลือเยอะอยู่เลยเนี่ย สระน้ำของเรา
ลึกไหมล่ะลึกกี่เมตร
โอ้ยขนาดพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตร อย่าไปเขย่าลูกมันจะหัก หนองน้ำเต็มเลย
นู่นล้นไปนู่นเลยน่ะ
โน่นข้าวของเราขึ้นไปนู่นเถียงนาของเราอยู่นู่น
เจ๊ป๊อกกี้ขี้เห่าก็อยู่นู่น
ไป เมื่อนี้กะขี่ผ้ากีวีมาเบิ่งเขาจ้าเขาใกล้สิได้เกี่ยวยั่ง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วปีนี้เขางามจ้า รับสมัครคนเกี่ยวข้าว อากีวีลาท่านผู้ชมลูก <laughs>
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
เอาขึ้นลาไก่เถอะเอาไหมลูก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้กีวีขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Kiwi by Family แล้วก็สามเสือ Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย love love นะคะ
ไป พ่อ พ่อมาจะไปเบิ่งต้นไม้ติ ไป ลุย ข้าวของเรา ปีนี้ข้าวงาม ลงไปนี่อ้อมไป เบิดละจ้า กลับบ้านเราแล้ว สองมือ เออ ไป
เออสนุกอ่ะ แต่ก็เสียวอ่ะ เดินไปทางไหน
เออวางไว้
โอ้ สนุกอ่ะ สนุก
พับขึ้นเออ
สนุกอ่ะ
ยกขึ้น หนึ่งสองสาม
นี่ ย่าแอดแอด ย่าแม่ แม่สวัสดีพ่อสวัสดีก็ได้ วันนี้ล่ะ สวัสดีครับ ย่าลาสวัสดีท่านผู้ชม อ่า มา เรามาทำอะไรครับ มาดำนา เหมือนเมื่อก่อน
เขาดูว่าแม่ทำเป็นหรือไม่เป็น คนที่ทำเป็นเขาก็จะดูออกใครทำเป็นทำไม่เป็น
ที่โพรงเท้าลูกกรหมดแล้วเนี่ย โอเค ย่านะจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่าย่าหลกกาเป็นยังไง คนนี้ล่ะเป็นยังไง
เอาเป็นยังไงลูก เล่นน้ำแล้วเราบอกกีวีนั่น
เล่นแล้ว
โอ้ย เล่นอยู่แต่น้ำกวนอยู่แต่น้ำ
ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วข้าวมาแล้ว
ซ่อมซ่อมเขา ยังบ่แล้วคักปานใด ทางนี้บ่มีน้ำ
ฝน
กีวีก็เล่นน้ำเบิดมือลงยามใดเล่นยามนั้น เฮ็ดอีหยังบัดนี้